สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยนะที่ลุงมา เล่น map Fish นะครับผมหลังจากที่เราได้รับภารกิจปุ๊บนะครับก็อ่านไม่ทันด้วยแหละนะแล้วเมื่อกี้ก็กระโดดขึ้นมาบนคอมแล้วก็โดนปุ่ม shutdown ไปที่เรียบร้อยอ้ายเมื่อกี้จับย่างกันดีไหมเนี่ย <laughs> คืนนี้น้องๆคนไหนอยากจะร่วมตกปลากับลุงนะครับมาจอยกันได้เลยนะครับผมมาดู skill การตกปลาของลุงดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โถแค่โยนเบ็ดยังไม่ติด <laughs> เอาไง หืม ฮึบโอเคสมบูรณ์แบบอุ้ยมีเขย่าด้วยเหรอโอเคเขย่าตามไปอุ้ยฝนตกว่ะ อุ้ยอย่างนี้เราได้ปลายากเลยดิ โอ้โหแต่ได้สักตัวไหมเนี่ย ลุงน้ำ โอเค แล้วกดคลิกซ้ายแล้วกดค้างไว้ทุกที่กดค้างไว้กดค้างไว้กดค้างไว้ยังไงกดค้างไว้คือยังไงฮึบ โอเคตัวแรกก็มาได้แล้วคืนนี้เจอกันครับผมบ๊ายบาย